รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
นักบอลหล่อหล่อ <laughs> อุ้ยสวัสดีค่ะ
ทีมออสตาด้วยสวัสดีค่ะ
เจนี่เกิงน้อยขอยหักค่ะ
เลนนี่คาโอลีค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนในรายการสตาร์ฟิน
สตาร์ฟิน
ฮอตทุกซีนฟินทุกช็อต
ฟินเฟอร์ค่ะวันนี้
วันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาฟินกันที่สนามบอลนะคะนักบอลแบบว่า
ค่ะ ยูเรกาค่ะค่ะ
หล่อๆไม่ใช่
<laughs> ทีมอะไรพี่เจนทีมอะไร
เป็นทีม All Star
ค่ะยูเรกาออสตานะคะก็เป็นศิลปินนักร้องดารามาแบบมากมายเลยวันนี้นะคะ
นะ วันนี้เยอะเลยค่ะแต่ว่าแขกรับเชิญพิเศษรายการของเราก็คือพี่ออยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่เจ้าของผลงานเพลง
ค่ะ
อะไรบ้างพี่เจน
ขอมือคนโสดเพลงนี้นี่แบบว่าอมตะมาก
ค่ะ เป็นเพลงประกอบละครด้วยนะ
ใช่
กับเรื่องของเรื่องนายกระจอก
อันนี้ดังมากๆเลยนะคะแล้วก็เพลง
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ ขอแค่มีเธอค่ะกับเรื่องอันนี้โซ่
โซ่เสน่หา
เสน่หานั่นเองนะคะแหม
แหม
เป็นเพลงประกอบละครทั้งสองเพลงเลยนะพี่เจนแล้วก็ดังมากด้วยนะคะ
ทำเป็น ใช่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขามาฟินกับเขานะคะแล้วก็มาดูด้วยว่าพี่ออยเตะฟุตบอลนี่ลีลาเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ใช่ ใช่ ที่สำคัญนะอยู่ทีมดังด้วยนะแม่ต้องติดตามดูว่าวันนี้พี่ออยมีอะไรมาฝากเรานะคะกับ
ใช่ ค่ะแล้ววันนี้ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูถ้วยของวันนี้นะคะ
นี่ วันนี้นะคะชิง
นี่
รางวัลเลยชนะเลิศฟุตบอล7คน3เส้ายูเรกาคัพนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
วันนี้เลย
อยากเป็นเจ้าของถ้วยบ้างแต่ว่ายังไม่เคยเตะฟุตบอลเลยนะคะเดี๋ยวต้องให้พี่ออยสอนนะคะวันนี้
ค่ะ ได้เดี๋ยววันนี้ได้ดูแน่นอนนะคะสัมภาษณ์พี่ออยแล้วก็ได้ลุ้นด้วยว่าพี่ออยจะได้รับรางวัลหรือเปล่านะคะ
<laughs> นะงั้นเดี๋ยวเบรกกันก่อนสักครู่กันแล้วกันนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟินกันกับพี่ออยธนาค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ
ค่ะ
Star Fin นะคะ แม็กซาโก้ TV 139 เจนนี่ เรนนี่ และแขกรับเชิญพิเศษของเรา พี่ออย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออยอะไรขอได้ชัดอีกครั้งครับผมออย
หมาหนูเนี่ย แบบให้พี่ออยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่า
ครับผม
ค่ะอ่ะ
สวัสดีครับอีกสักครั้งนะครับผมนะฮะเจนนี่เลนี่ด้วยแล้วก็รายการสตาร์ฟินนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ออยธนพัฒน์แชมป์มิวสิกโอมหารวยครับผมนะฮะครับผม
อ๋อนี่อย่าไป
ออยธนานะ
get ว่าเป็นออยธนานะ เราออยธนพัฒน์นะ
อ๋อเหรอ ครับ
ออยธนภัทรนะคะ
คะ
เขาก็ตามชื่อผมตลอดกัน
ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้ก็ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยบางคนหลายท่านสับสนครับผม
ค่ะ ค่ะนะก็ทีนี้แบบว่า พี่ออยนี่ก็จะเป็นแบบนักร้องศิลปินรุ่นใหญ่แล้วแหละ
ครับ โอ้ใหญ่มากฮะ
นะ แฟนรายการหนูก็มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นก็เลยว่าอยาก
แล้วฮะ
<laughs> เท้าความนิดนึงพี่ออยนะคะรายการเรานี่ชอบเล่าเรื่องตั้งแต่แบบชีวิตศิลปินตั้งแต่เป็นเด็กเลยอะไร
ครับ อ๋อฮะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับเด็กเลยเหรอยาวนะ
ตั้งแต่แรกๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบอยากรู้ เอาตั้งแต่สมัยกรุงศรีก็ได้พี่
โอ้โห
<laughs> ที่บ้านเลยกรุงศรีอยุธยา
อ่ะเริ่มต้นพี่ออยเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อยุธยาครับแต่เกิดเชียงรายแต่มาโตอยุธยา
เอ้า เกิดเชียงรายโต
เป็นคนอยุธยา
ครับผมใช่ใช่ครับผม
อยุธยา อ๋อแล้ว
แม่เป็นคนที่เชียงรายพ่อคนอยุธยาครับผม
เป็นลูกครึ่ง
อืม
ใช่ฮะลูกครึ่งครับแต่ถ้าญาติอยู่ทางใต้เยอะมากครับเป็น
อ๋อ
เอ๊ะทำไมไปอยู่ตรงนู้นอีก
มุสลิม เป็นมุสลิมครับพวกผมมุสลิมแขกประทานกันครับ
โอ้โห
อ๋อใช่ทางอยุธยาอยุธยาเขาเป็นมุสลิมด้วยใช่ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ ใช่มุสลิมครับ เยอะมาก
ค่ะแล้วเราเรียนหนังสือที่ไหนอะไรยังไงคะ
อืม
อ๋อเรียนอยุธยาครับอยุธยาก็โดยตลอดมาแล้วก็จบก็มาอยู่กรุงเทพ
ตอนเป็นเด็ก
ค่ะ
ครับ
จบม.อะไรคะ
ม.6 ครับผม
แล้วก็มาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่
เขาไม่ได้เรียนอะไรทำงานเลยครับ
ทำงานเลยเหรอคะ
ไม่ได้โดยรุ่นผมนี่ไม่ต้องเรียนเยอะประสบการณ์ล้วนๆไม่ต้องอะไรเยอะครับผม
อ๋อ
ไม่ต้องเยอะนะฮะ
ประสบการณ์ล้วนๆ
ใช่คือเรียนสายอาชีพเลยตั้งตอนเด็กวัยรุ่นแล้วคือตอนนั้นคือเรียนด้วยแล้วก็ทำงานตั้งแต่เด็กด้วย
สายอาชีพก็คือพวกเทคนิคเหรอพี่หรือไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ประมาณนั้นก็เรียนปกติสายสามัญครับแต่ว่าผมเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็ก
อ๋อพี่
ตั้งแต่เด็กด้วย
ใช่
ก็พูดให้หนูเคลียร์สิอยู่แบบประสบการณ์เยอะหนูก็คิดมากนะ
ใช่ งงใช่ไหม
อ๋อหมายถึงว่าเราเรียนอะไรคะวิทย์คณิต
ประมาณนะฮะสายสามัญปกติใช่
สายสามัญแล้วก็ ร้องเพลงไปด้วย
ก็ร้องเพลงเล่นดนตรีกลางคืนครับตั้งแต่เด็ก
เล่นตำแหน่งอะไรคะดนตรี
เล่นเบสแล้วก็ร้องนำครับสองอย่าง
โอ้เท่มากเลยแล้วเราใครสอนเราเล่น
ก็
เล่นเบส
ครู
ศึกษา
คนแรก
ทักรักจำศึกษาเองส่วนมากศึกษาเองครับเพราะ
เองไหม ศึกษาเอง
อืม
ในหมู่บ้านผมเมื่อก่อนบอกในช่วงวัยรุ่นเนี่ยไม่มีนะไม่มีประเภทยาเสพติดไม่มีส่วน
อืม
อืมค่ะ
มากเขาจะแข่งในด้านของเล่นดนตรีแข่งทำวงแข่งกัน
ค่ะ
อาผมนี่คืออามนุษย์พุตานอาดำรงพุตาน
อ๋อ
อืมค่ะ
ใช่ครับเป็นญาติกันและท่านเป็นไอดอลบุคคลเลยเกี่ยวกับการเล่นดนตรีในสมัยผมเด็กๆครับผมอืม
ว้าว ค่ะ อ๋อก็เลยชอบเล่นดนตรีตั้งแต่นั้นมาด้วย
ครับใช่ <laughs> ใกล้ปาก <laughs>
<laughs> หิวเหรอคะจะกินไหมล่ะ <laughs> จากนั้นพอเข้ามาอยู่กรุงเทพเราทำอะไรก่อน
ครับ ก็มาก็เล่นดนตรีฮะเล่นดนตรีกลางคืน
ตามผับตามเทคอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะตามผับตามเธคทั่วประเทศครับเป็นดนตรีผับีเธคทั่วประเทศ
ม เทคด้วยสมัยโน้นเทค
ใช่มีแล้วมีตั้งนานแล้ว
สมัยนี้ไม่มีเหรอเทคเดี๋ยวก็ยัง
<laughs> มีแล้ว เดี๋ยว
สมัยนี้เขา
มีอยู่นะ
นี้เริ่มหมดเดี๋ยวนี้เริ่มหมดแล้วเป็นผับซะส่วนใหญ่
ไม่เรียกเทคแล้ว ถ้าใครทันสมัยเทคเนี่ยรู้เลยยุคไหน
ใช่ฮะ โลเยอะฮะ
พี่เจนทันนะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทานอยู่ทานอยู่
เมื่อวานเพิ่งเปิด YouTube ดูว่าอ๋อเทคหน้าตา
อ่า
อ๋อ
เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาร้องงานนอกรู้อยู่ทุกวันขยันลง
เอาเลยอ่ะทีนี้พอเรามาเล่นดนตรีปุ๊บ
ครับ
แล้วเข้ามาสู่การเป็นศิลปินได้ไงอะคะ
ก็มีคนมาดูฮะแล้วก็ดูตอนเล่นอยู่ตอนนี้รู้สึกจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เล่นคือร้องอยู่ที่มานี่สิงห์บุรีแล้วมีพี่ชายท่านหนึ่งท่าน
ค่ะ
มาจากเมืองนอก
ค่ะ
ชวนไปร้องต่างประเทศ คือจุดเริ่มคือนักร้องเมืองนอกก่อนอันดับแรก
โอ้ ไฮโซอินเตอร์มากๆค่ะ
ใช่ ไปยุโรปต้น
ไปร้องที่ยุโรปเลย
ใช่ฮะยุโรปเริ่มจากเยอรมันเคยไปส่วนมากหลายๆคนครับเคยได้ไปกัน
ค่ะ
หนูอ่ะก็ไปแต่โรงเบียร์เยอรมันแถวนี้แหละค่ะแบบว่า
เยอะครับ เหรอ แล้วใครลงไปญี่ปุ่นก็ไม่รู้เห็นอยู่
เอ๊ะ
<laughs> หนูไปทางนั้นละค่ะทางประดิษฐ์ประแดกค่ะ
<laughs> แล้ว
<laughs> ขาหมูเยอรมันยังไม่เคยเจอค่ะอ่ะไปแล้วตกลงได้ไปไหมคะเยอรมัน
ได้ไปฮะแล้วก็กลับมาแล้วก็มาเจอพี่ท่านหนึ่งเขาบอกเอ้ยตอนนั้นมีการประกวดร้องเพลงของแกรมมี่โกลด์เป็นพี่ป้อมอภิชัยเย็นเป็นสุข
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เข้าไปอยู่กับท่านมาท่านก็ทำเพลงให้สอนร้องเพลงให้
ค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็อาจารย์คนแรกของผมก็คือพี่ที่พลังกูล อาจารย์วิเชษฐ์หงจนาแล้วก็พี่ป้อมอภิชัยเย็นเป็นสุขใช่ครับผม
คนแรกเลยนะ
โอ้โห
ท่านทำเพลงให้ผมคือโซ่เสน่หาละครโซ่เสน่หาแค่ขอมีเธอครับ
อันนั้นคือเพลงแรกเลย
นั่นแหละเป็นเพลงแจ้งเกิด
ใช่ฮะเพลงแรกอัลบั้มใช่ครับผมเป็นเพลงแรกครับผม
นั่น
สักนิดที่พี่เพื่อทบทวนความจำให้กับท่านผู้ชมนี
แค่ข่อมีเธออยู่ข้างในหัวใจ ตั้งแต่รัก ลาไกล นอนหลับไม่เคยฝันดีครับ แค่ขอมีเธอ อยู่ข้างในหัวใจ ตั้งแต่รักลาไกล นอนหลับไม่เคยฝันดีอยากจะขอมีเธอยืนอยู่ข้างกายเสียที คืนกลับมา สู่อ้อมใจคนนี้ สักนาทีก็สุขใจพอแล้ว มีเธอ นี่ประมาณนี้ครับเป็นเพลงละครครับผม
คุณมากเพลงนี้ใช่
ร้องแล้วต้องทำตาเชื่อมเลยนะตอนซึ้งเพ
โอ้เยิ้มเลยฮะ แฟนคลับเยอะมากตอนนั้น
ลงหวานใช่ค่ะแล้วก็คือทุกวันนี้ยังมีคนขอเข้ามาเพราะว่าเจนนี่จัดรายการวิทยุด้วยก็คือยังมีคนขอเข้ามานะคะเพลงนี้แล้วหลังจากซิงเกิลแรกแจ้งเกิดแล้วเราทำอะไรอีก
ใช่ฮะแฟนคลับเยอะมาก นะ ครับ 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 ตอนนั้นก็กลับไปเมืองนอกอีกครับ
ไปเมืองนอกอีก
ไปเมืองนอกอีก
เซียนอยู่ต่างประเทศเลย
ใช่ฮะเกือบ20 ปีแล้ว
หนูดูหุ่น
พี่ออยอ่ะ
นะเดิน
พี่หนูก็รู้แล้วพี่ก็เซียนกินขาหมูเยอรมันนะคะ
ตันปัก ใครบอกมุสลิมกิน่หมู
ไม่ใช
อะไรเอ้ยจริงเหรอเออ
ไม่ได้ กินไม่ได้นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> ครับ
แสดงว่ากินแต่เบียร์แล้วใหญ่เอาไม่กินด้วย
ไม่กินไม่กินเบียร์ไม่กินไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับ
ใช่
นะเป็น
ฮะ
นี่
ตัวอย่างคนหนึ่งของศิลปิน
พี่เขาเล่นกีฬา
โอ้
ใช่ฮะ
ด้วยเห็นไหม
สุดยอดเลย
ไม่เชื่อดูข้างล่างดูก็ดู <laughs> น่าจะรู้น้องๆเต็มไปหมดเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหม
นะอ่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างเลย
ครับ
ใช่อ่ะมีหนึ่งซิงเกิลแรกแจ้งเกิดก็กลับไปร้องเพลงที่เมืองนอกอีกที่
ครับ เมืองนอกใช่ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์
เยอรมันอีก
ค่ะ
โอ้ยโซสวิตเซอร์
ครับ
ไปถึงนู่น
แลนด์
เห็นไหมใช่ฮะ
เลยนะ
ไปมาหลายประเทศอยู่
หนูว่าอยากได้นาฬิกาสวิตมากเลยค่ะแต่ทุกวันนี้ได้แค่สวิตสำเพ็งค่ะ
เหรอ เดี๋ยวก็ได้เที่ยวหน้าเดี๋ยวก็ได้
เอาหนูไปด้วยนะคะพร้อมใส่กระเป๋าไปด้วยอ่ะพอไปร้องแล้วก็กลับมาอีก
กลับมาครับ
ค่ะ
ทำอีกซิงเกิลหนึ่ง
ใช่ฮะก็ไปอีกค่ายหนึ่ง พูดได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะได้เลยพี่
ได้
RS Motion
ค่ะ
อยู่กับพี่ปอนธนาลวสุดครับ
พี่ แล้วพี่มาย้ายไปย้ายมา
หาประสบการณ์ฮะ
เว้ย
หาประสบการณ์
เหรอ ก็คือเราหมดสัญญาจากค่ายเดิมหรือว่าเรา
ใช่ฮะก็หมดสัญญาแล้วมาอยู่อีกค่ายหนึ่ง
อ๋อพี่ก็ไปเมืองนอกจนหมดสัญญาเลย
ใช่ ไปมาๆฮะ <laughs> ครับ
อ๋อ <laughs> อ่ะพอมาอยู่ RS
ครับ
กับพี่ปอนธนา
พี่ปอนธนาลวสุดใช่ครับผม
ค่ะ เราทำเพลง
ไฮด้าเก่าใช่ทำเพลงเป็นเพลงประกอบละครอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ทางช่อง3เรื่องในกระจอกครับมีคุณแดน
อืม
D2B แสดงคู่คุณซาร่าเล็ก
ค่ะ
ครับเพลงขอมือคนโสดหลายท่านคงได้ฟังกัน
อืม อันนี้ก็ฮิตมาก
อันนี้
ใช่ฮะ
อ่ะสักนิดพี่ทบทวนหน่อย
อืม
ขอมือคนโสดสักคนช่วยผ่อนปรนความเหน็บหนาวช่วยมาปัดเป่าความเหงาออกจากหัวใจ ขอมือคนโสดสักคนช่วยผ่อนปรนความเหน็บหนาว ช่วยมาปัดเป่าความเหงาออกจากหัวใจ คนโสดสักคนมานั่งข้างกันความเหงาก็คงคลี่คลายจะมีบ้างไหมสักคนที่อยู่ข้างกัน ให้พ้นผ่านคืนนี้ไป ก็หลายท่านคงได้ฟังกันนะครับผม
อื ม อัน
เพลงนี้คุ้นเพลงนี้คุ้นมากนะ
ใช่ฮะ
นี้ยังคงถูกขอมาถึงทุก
ใช่ ค่ะ
ใช่ฮะ
วันนี้อันนี้ confirm ได้เพราะว่า
ใช่ฮะ
เปิดเพลงอยู่
เป็นเพลงอมตะไปแล้วนะครับผม
ใช่นะคะแล้วก็อีกหน่อยจะถูกรวมฮิตนะคะ
โอ้จ้าประจำนะ
ลงฮิต
ประจำ
<laughs> คือรวมประจำเพลงนี้เขาฮิตอยู่แล้ว
เจ้าของเพลงงานละครเลย
ฮะ
นะคะอ่ะจากขอมือคนโสด
ครับ
เราเป็นยังไงต่อคะ
ช่วงนั้นก็ทำงานอยู่เบื้องหลังครับร้องประกอบละครบ้างสารคดีบ้างประกอบอะไรเยอะไปหมดเลยแล้วก็ประกอบหนังหลายเรื่องเหมือนกัน
อืมอืม ค่ะ
นะครับก็มีหนังเรื่องเดคูล่าพลูกอ่อนด้วยอะไรเงี้ยทำเพลงเพราะไว้แล้วก็เพลงที่ทำมาก่อนนี้ก็มีเพลงทั้งแค่ขอได้รักเธอนี่ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะ
อ๋อ ค่ะ ใช่อันนี้
ไม่รู้เคยได้ฟังหรือเปล่า
เคยฟัง
เพลงนี้พอมาแล้วก็ตัวภาระก็ขึ้นที่หนึ่งมาก่อนนะครับแล้วก็มีแฟนใหม่อีกข้อบับซับน้ำตา
ค่ะ อืม อือหือ
ฮะ แล้วก็ล่าสุดนี้ได้ฟังหรือยังครับ
ยังค่ะ
อะไรคะล่าสุด
รับสายหน่อยครับผม
รับสายหน่อย
ครับ
รับสายหน่อย
คนชื่อหน่อยโทรมาเหรอคะ
<laughs> มันรับสายหน่อยน้องหน่อย
<laughs> รับสายหน่อย
<laughs> รับสายเจนนี่เลย
เออรับสายเจน
ครับ
อะไรเงี้ยรับสายอ้อย รับสายเรน
เออ
ต้องเปลี่ยน
เออ
รับสายคนดู
นิดนึง
ไม่ใช่
ฮะรับสายหน่อยก็รับหน่อยนะอะไรอย่าง
รับหน่อยนะ
ครับ
งี้
อะไรประมาณนี้อืม
หนูก็เลื่อยเปื่อยไร้สาระพี่บ้านน้ำลายอ่ะ
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดกับบ้านใหม่ด้วย
ครับ ที่
โอมหารวยแชมป์มิวสิกครับโดยท่านประธานของเราดร.พุทธชงนะฮะสิริธัญผล
ค่ะ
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 พี่ชายใจดีของผมอีกท่านหนึ่งครับ
แหมชื่อ
โอ้โห
ครับผม
ค่ายก็สุดยอดแล้วนะ
ชื่อค่ายก็น่าอยากไปอยู่ด้วยอยากไปอยู่ด้วย
ครับ ชื่อก็น่าอยู่แล้วใช่ไหมฮะนี่รวยจริงๆนะอยู่ค่ายนี้
ฟังเพลงแล้ว
นะคะโอ้
ใช่ฮะ
ฟังเพลงแล้วรวยแน่นอน
ใช่เพราะค่ายนี้เขามีทั้งหนังด้วย
เออ
ค่ะ
ทำหนังทำสารคดีอะไรเยอะแยะมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาพยายามป้อนงานให้ศิลปินทุกท่านครับ
โอ้เขารับ
เป็นพิธีกรด้วย
คู่แฝดดูโอ้อ้วนๆไหมคะ
เขาถามอยู่นะฮะว่าว่างหรือเปล่ามีคิวหรือเปล่านะฮะไปเรียนเชิญบอสเรียนเชิญอยู่
ค่ะ
ไปด้วยนะคะโอ้
ครับ ครับ
อยากไปเที่ยวเมืองนอกกับพี่ออยด้วยนะเออนะ
ไปไปไป สนุกแน่อยู่ค่ายนี้ครับผม
ค่ะค่ะ
ไม่ได้หลับแน่นอน <laughs> มีกิจกรรมตลอด
โอ้ดีค่ะเราไม่นอนเราจะได้ผอมไงพี่
<laughs> ใช่ สนุกครับอยู่ค่ายนี้สนุกรับรองครับ
ถ้าอยู่ค่ายอื่นแล้วกินนอนเยอะเราก็จะอ้วนเงี้ยเราก็จะหุ่นไม่ดี
ครับ ใช่ นี่บอกเลยค่ายอื่นเนี่ยเจ้าของค่ายไม่ได้สัมผัสง่ายๆนะแต่ค่ายผมนี่ท่านแบบกันเองมากเป็นกันเองที่สุดใช่ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สัมผัสรูปไลค์ได้เลย
โอ้เหมือนลูกทุกคำ
นะคะ
<laughs> น่ารัก
ใจดีมาก
แจกนาฬิกาชอบแจกนาฬิกา5 แถวนะครับวัตถุมงคลครับผม
<laughs> ค่ะ เฮ้ยจริงหรือเปล่าคะ อ๋อ
นาฬิกาที่แบบเป็นสีทองทองเลยใช่ไหมที่เคยเห็น
ใช่ โอ้มีทุกสีครับมีเขียวมีแดงมี
ใช่ไหม
อ่าใส่แล้วรวยอ่ะ
สีขาวเยอะไปหมดครับ ใช่ใส่แล้วราคาไม่สูงด้วยนะครับแต่ว่า
ใส่แล้วรวยใช่ไหม
เออ
ดูดีใส่แล้วดูดีและที่สำคัญก็เป็นสิริมงคลตัวเองด้วยแล้ววัตถุมงคลเยอะด้วยครับผมเอาทิ้งเลย
ค่ะ
ทิ้งหนูละ
เอา เอานะเอานะ
หนูจะไปหาที่ใหม่ ค่ะ
อย่าเก็บนะ
<laughs>
อ่ะทีนี้ค่ะมาอัปเดตถึงงานปัจจุบันละ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกก่อนครู่หนึ่ง
ครับผม ได้จ้ะครับผม
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุย activity อื่นๆใน
ใช่
โอ้ได้ครับผม
ชีวิตพี่ออยมั่งว่าไปเที่ยวที่ไหน
ครับ ครับ
อืม
มีแฟนหรือเปล่า
อ
โอ้
ห่รือว่าชอบเล่นกีฬาอะไร
า
ใช่ฮะ
ช่วงหน้าแน่นอน
ใช่แล้วเจาะลึกให้ฟินกันแบบฝุดๆเลยนะคะสักครู่เดียวใน
ครับผม ครับ
Star Fin ค่ะ
มานะมามามาสตาร์ฟิน